อีหลาไปใส่อีหลาสิไปบูชากลอนลำนำเหมือนแม่ครูหอมจันทร์ คือนัดกันกับแม่ครูหลายเดือนแล้วล่ะก็ว่างตรงกันแม่ครูว่างมื้อนี้เจ้าของกับบ่ว่างดอก
นี่เบิ้งสู้หมีหน้างาม
อันเจ้าของมาจากสุรินทร์แล้วก็
ๆเนาะ
ดิ่งมาเลยคือทำนั้นมันสิซ่าไปอีก เพิ่นอยากล่ำให้แม่ๆฟังแล้วสิ
ร้านอะไรเนี่ย
เก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุด แม่นบ่น้อย จะโชว์วันไหน
โอ้ให้ได้ก่อน
<laughs> ถึงสิทองก่อนล่ำนะเป็นพี่น้องก่อนล่ำหลายขึ้น
มุ่งหน้าทางเหนือ แล้วกลับรถ
สวัสดีนะคะพี่สุเนศสวัสดีนะคะพี่สุ
ใช้ทางที่
โอ
สาน
ตรงไป้ตาม
โอ้
ตกใจเบิด
ซอยร่วมพัฒนา
พ่อใหญ่
เข้าสู่ซอยร่วมพัฒนา 4 อีก
ผู้เฒ่าเนาะสูแล้วก็โผล่มาจากซอยแบบ
200 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยร่วมพัฒนา 4
สวัสดีนะคะ
ร่วมพัฒนา ร่วมพัฒนาสอง
สวัสดีพี่อ้อนค่ะ
สองสองสอง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยร่วมพัฒนา
สี่
คือแต่เขาเคยมาบ้านไผสักคนละเถาซอยนั้นเป็นบ่
4 แล้ว คุณจะอยู่ทางซ้าย
หมู่บ้านเนี่ย
ร่วมพัฒนาสี่
จอดกัน
ห้องอัดบ่วะ
มาจอดกัน
แม่นบ่
บ่
ซอยร่วมพัฒนาสี่
นั่นมันเนี่ย
แม่นบ่เมื่อกี้ซอยสองก็สิซอยสาม
ซอยสี่
พุ่นซอยทางหน้า สวัสดีค่ะพี่ป๋อมสวัสดีพี่แซมค่ะ
นั่นนั่นนั่น
เราไปบ้านแม่คู่กันพี่น้อง
กินกินกิน
เราอยู่ซอย ร่วมพัฒนาสี่ มิตรภาพ25ว่ะ สวัสดีแม่ไพฑูรย์ค่ะ
บ่แม่นนี่บ่
นี่ละคิดว่า
หลังใด
นี่ลังขาวๆ
หลังนี้ หลังมีต้นกาสะล่อง
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
แท้ๆล่ะ เขาสิจอดตันทางเป็นบ่
โทรหา
โทรหาด้วยกี่เอารถขับไปได้บ่ค่ะว่า สวัสดีแม่ไพลินค่ะสวัสดีพี่นิเวศนะคะตอนนี้ถึงบ้านแม่ครูแล้ว
นั่นบ่ล่ะ
แม่นบ่
โอ้ นั่งเดี๋ยวเรื่องสิลูก
ไฟมันแคบจอดไปได้เดี๋ยว สวัสดีพี่อุค่ะ หลังใดน้อ หลังใดน้อจ้า
ฮัลโหลจ้าแม่ลังสีใดจ้า หลังสีเทา
อันที่มีต้นนั่นนั่นบ่
จ้า
คนบ่
หลังสีเทา
สวัสดีหนาวค่ะ อากาศ
แม่นบ่พอสีเทา
หนาวหนาวสวัสดีพี่ป้อมสวัสดีพี่เต็มค่ะ
อืม
แมนแล้วเปิดบ้าง
369นี่บ่ค่ะแม่ โอเคค่ะ
โอเคนี่นะคะ บ้านแม่ครัว ว้าว บ้านเราคืองามแท้ ว้าว มีสนามเด็กเล่นด้วย บ้านแม่ครูคืองามแท้
นี่
เล่ากับไทยบ่ไลในไลได้นะ
ไม่
แม่นแม่ครูเรามาเฮ็ดคลิปเดียว
ไป
เจอกัน
พี่เลย พี่เลยลงกัน
มา ยุกิลงกัน เด็กหน่อยสองคนนี้เด้อเนี่ย
ไฟไปนี่ละ
หยุดลูก ไป
ไปเปิดลงไป
แม่ครู่ยังเป็นสาวอยู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆเอายีมีมาพี่แน่นเฟือดเอามาไว้น้ำยูฝ่า สวัสดีค่ะ เออถ่ายอยู่นี่ก็ลูกถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวพ่อมาหา ไปแป๊บหนึ่งเอาไปในรถเออปิดนะเฟือด ป๊าดแม่ครู่ผู้งามงาม สวัสดีนะคะ อันนี้บ้านแม่ครู่ บรรยากาศนะคะ อ๋อต้นอันนี้คือจังอยู่คอนหนาคอนโดเฮาแต่นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ครู่ผู้งามงามพี่น้อง
จ้าขอบคุณค่ะ
แม่อุ้มไลฟ์สดอยู่ ในเฟซ
เอาเชิญนั่งค่ะนั่งนั่ง
เดี๋ยวอันค่อยถ้าเบิ่งรูปเอาเด้อเดี๋ยวสิโพสต์ในอัน ในเพจหรือน้องยูสิโพสต์ แม่อุ้มขออนุญาตลาไลฟ์เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับแม่ครูก่อนนะคะ แม่แม่เดี๋ยวติดตามนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีกันเลย เดินทางกันยาวๆนะคะ ถึงชลบุรี พี่น้องทางชลบุรีพอกันเด้ออีหลารับแล้ว
ศรีราชา
ศรีราชาปะ โอ้นอนกอดน้อง กินก๋วยเตี๋ยว กินข้าวนอนหลับแล้ว อยากกินก๋วยเตี๋ยวว่ะสันพากินก๋วยเตี๋ยว ไปบ้านแม่ครูแล้วก็บ่ได้อยู่น้ำเล่าโดนแล้วส้นกินข้าวกินน้ำ แต่ว่าบ้านเราดีดีทั้งหลังบ้านเราเฮ็ดผักสวนกล้วยสันหยังวะ แต่อยู่หาย เราก็สิว่างมื้อนี้มื้อเดียว พุ่นละว่างนำกันยามใดอีกจังซี้ นัดพ่อกินข้าวกินน้ำนำกันมาได้แล่นสากกันโพด สวัสดีพี่เอ็มค่ะ สวัสดีบ่าวจ่อยค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเด้อมื้อนี้มื้อสิ้นเดือน รถอาจจะติด เดี๋ยวบ้านไผ่ติดอะไรเนี่ย ติดแค่ไฟแดงหรืออะไร สวัสดีนะคะ เดินทางเป็นเพื่อนกันค่ะ มื้อนั่นเขาก็ออกจากขอนแก่นประมาณนี้เด้อเนาะ มื้อที่ส่งยูกิขึ้นเครื่องว่ามาฮอดกรุงเทพประมาณ5 โมงแลง
4 โมงแลงครับ4 โมงแลง
ไกลซ้ำกรุงเทพปะ
สูสีกัน
สูสีนะ สวัสดีนะคะพี่ป๋อมสวัสดีนะคะ พี่ว่าดีว่ามื้อเช้ามันลูกสาวเอี่ยมวันนี้จะกวางมัน เขาแซ่บตำบักหุ่งร้านนั้นเมื่อกี้นี้ สวัสดีนะคะ อากาศเย็นๆเด้อขอนแก่นสุรินทร์กะเย็นๆ เย็นไปทั้งหนาวเนาะ ปลอดภัยทุกเส้นทางขอบคุณค่ะพี่ป๋อมขอบคุณนะคะ